สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงและถือว่าเป็นตัวท็อปของ NIU ในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ NIU NQi GT รุ่นใหม่ล่าสุดรถรุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความล้ำสมัย ดีไซน์ที่ดูพรีเมียม และเทคโนโลยีไฟฟ้าที่ก้าวหน้าเข้ากับความต้องการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก NIU ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์เอาไว้ชัดเจน ตัวรถมีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่หรูหรา มีความโมเดิร์นสไตล์มินิมอลแต่แฝงไปด้วยความทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบวงแหวนที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ได้รับการปรับให้สว่างและคมชัดยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับการขับขี่กลางคืนหรือถนนที่มืด มาพร้อมไฟเลี้ยวเลดดีไซน์เฉียบและไฟท้ายที่ดูสปอร์ต ตัวถังมีหลายสีให้เลือกทั้งสีดำด้านสีขาวมุกสีเทาเมทัลลิกและแดงสดที่ตอบโจทย์ความชอบหลากหลายน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม ซึ่งถือว่าไม่หนักเกินไปและให้ความมั่นคงเวลาใช้งานจริง ด้านสมรรถนะ NIU NQi GT สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคู่ที่สามารถถอดออกได้ ทำให้สามารถสลับเปลี่ยนหรือชาร์จที่บ้านได้ง่ายมากๆ ความเร็วสูงสุดทำได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการวิ่งทั้งในเมืองและออกถนนใหญ่ในระยะทางไม่ไกลมาก ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่และน้ำหนักผู้ขี่ ซึ่งถือว่าดีกว่ารถไฟฟ้าขนาดเล็กทั่วไป นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายแบบ เช่นโหมด e-Save ที่ประหยัดพลังงาน โหมด Dynamic สำหรับการขับทั่วไป และโหมดสปอร์ตที่รีดสมรรถนะสูงสุดออกมาได้เต็มที่ การควบคุมพวงมาลัยทำได้ง่าย และให้ความมั่นคงแม้ขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกหน้าและหลังแบบดิสเบรกพร้อม ซี บี เอส ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างปลอดภัย จุดเด่นที่ทำให้ NIU NQi GT รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากคู่แข่งคือระบบ Smart Connectivity ที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผู้ขี่สามารถตรวจสอบตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ เช็คสถานะแบตเตอรี่ประวัติการขับขี่ และยังมีระบบกันขโมยที่ถ้ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติ ตัวรถจะแจ้งเตือนไปยังมือถือทันที อีกทั้งยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ ได้เหมือนสมาร์ทโฟนทำให้รถมีฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่ทางตรงยาวๆสบายขึ้น และช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพา ในด้านราคาปี สองพันยี่สิบห้า NIU ตั้งใจวาง NQi GT เป็นรุ่นพรีเมียมที่เข้าถึงได้ง่าย โดยในตลาดต่างประเทศราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีและระยะทางที่สามารถวิ่งได้ถือว่าคุ้มค่า และเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการใช้งานจริงจัง ไม่ใช่แค่รถเล็กสำหรับขี่เล่นในเมืองเท่านั้น สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า NIU NQi GT ถือเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่โดดเด่นทั้งในเรื่องดีไซน์ที่สวยพรีเมียม สมรรถนะที่แรงและใช้งานได้จริง เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ทำให้ผู้ขี่รู้สึกมั่นใจและสะดวกสบาย รวมไปถึงความคุ้มค่าของราคาเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถไฟฟ้าที่สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองและออกนอกเมืองได้สบาย ถ้าคุณกำลังหาสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งความสวยงาม ความแรงและความฉลาด NIU NQi GT สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ